ในเดือนกันยายนผมเน้นนะครับ time frame ของผมคือเดือนกันยายนจะสังเกตได้เลยว่า ภาพหลักๆนะครับเราก็มีการ ย้ายจาก global pay นะครับที่มี KCE ที่มีปตท GC เนี่ยวิ่งเข้ามาอยู่ใน domestic pay นะครับแล้วก็มองอยู่ 3 เรื่อง เรื่องแรกเลยคือ valuation เรื่องของ 2 คือ rate cut cycle นะครับเรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของถ้าฟอร์มรัฐบาลเร็ว domestic pay น่าจะกลับมาฟื้นได้นะครับแล้วก็การเบิกจ่ายงบประมาณที่เราเชื่อว่า delay risk เนี่ยอาจจะมีน้อยมีแต่มีน้อย เป็นหัวข้อของการ call domestic ในรอบนี้นะครับ theme play ของเราหลักๆนะครับมากันในเรื่องแรกก่อนนะครับสำหรับตัวเกียรตินาคินจริงๆแล้วเนี่ยในฝั่งของตัว KKP เนี่ยเมื่อวานนี้ ไอซ์เนี่ยก็ได้มีการอธิบายแล้วก็พูดมาพอสมควรนะครับสำหรับ ประเด็นที่เรามีมุมมองสำหรับในฝั่งของตัว KKP ขึ้นมานะครับแต่ว่าผมไฮไลท์ในมุมมองของ strategy แล้วกันก็บางเรื่องอาจจะคล้ายๆกับ fundamental แต่ว่าบางเรื่องก็อาจจะมีมุมมองเพิ่มเติมขึ้นมาในฝั่งของตัว strategy นะครับหลักๆประเด็นรอบนี้ก็คือบนซ้ายครับในฝั่งของตัว loan on loss on sale นะครับค่อนข้างชัดนะครับว่าอาจจะไตรมาสแต่ละไตรมาสนะครับรวมถึงตัว credit cost ด้วยเวลามันมี loss on sale สูง credit cost มันก็แบบต้องมีการตั้งเผื่อไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหบางทีมันขาดทุนลดนะแต่ละไตรมาสเนี่ยนะครับโดนทีนึง 2,000 ล้านลงมา 1,500 แต่ล่าสุดเนี่ยเริ่มเห็นทิศทางที่มันเริ่มขาดทุนลดลงแล้วก็มันเริ่มดูดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นสัญญาณที่ทำให้เราประเมินว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ asset quality มันจะเริ่มดูดีขึ้นนะครับซ้อนผ่าน NPL นะครับตามชาร์ตขวามือนะครับว่าลงจาก 3.3 มาเหลือ 3.1 stage 2นะครับลงจาก 7.5 มาเหลือ 6.7 นะครับ stage 3 ขึ้นflat นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูทรงแล้ว3 flat 2 ลง 1 ลงนะครับก็เป็นภาพที่มันดูดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นลดขาดทุนลดยึด นะครับเคยยึดรถยึดเนี่ย 6,000 คันลงมาเหลือ 4,000 คันลงมาเหลือ 2,000 คันไตรมาสต่อไตรมาสเคยขาดทุน 2,000 ล้านลงมาเหลือ 1,500 ลงมาเหลือ 1,100 คาดการณ์ว่าเร็วๆนี้น่าจะลงไปต่ำกว่า 1,000 ละนะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว credit cost ก็เลยเป็นที่มาว่าอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องมีการแบบตั้งสำรองแบบหรือว่าเผื่อ coverage หรือว่า credit cost ไว้สูงๆเหมือนเดิมก็เลยเป็นที่มาว่า bottom line มีโอกาสในการเริ่มฟื้นตัวและเริ่มดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ในประเด็นถัดมานะครับในเรื่องของตัว Non interest income อย่างที่เมื่อวานนี้แชร์ไปนะครับว่าตัว NI non NII 28%เนี่ยมีแนวโน้มที่มันจะมีการเพิ่มตัวเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับแล้วก็ average trading volume ในฝั่งของตัวไตรมาส 3 เมื่อเทียบกับไตรมาส 2 เนี่ยก็โตมาประมาณ 15% quarter on quarter อันนี้คือเหมือนกับ volume trade นะทุกคนพอทราบอยู่แล้วว่าเดือน 7 เดือน 8 เนี่ยมันฟื้นตัวเมื่อเทียบกับในช่วงไตรมาส 2 นะครับตลาดหุ้นฟื้น market share ของเกียรตินาคินก็เริ่มฟื้นนะครับแล้วก็ volume order trading ก็เริ่มมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับก็เป็นภาพที่ทำให้เราประเมินว่าสถานการณ์หลายๆอย่างเริ่มดูดีขึ้นนะครับ payout นะครับจากปัจจุบันตอนนี้ 70%ไปเป็นประมาณ 75-80%ผมว่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับ Tier 1ของเขายังค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งและยังเอาอยู่นะครับก็ทำให้ถ้าไม่นับ TTB ที่มีทั้งปันผลและซื้อหุ้นคืน KKP ก็จะเป็นเบอร์ 2 ที่เรา cover นะครับก็ อยู่ประมาณสัก 8-9%โดยประมาณทั้ง yield บวกกับการซื้อหุ้นคืน นะครับ proxy ถัดมาเรามองเป็นตัว AP นะครับสำหรับในฝั่งของตัว AP เนี่ยเราคาดการณ์ง่ายๆครับจริงๆ proxy ของอสังหาเนี่ยเราชอบทั้งศุภาลัยแล้วก็ชอบทั้ง AP แต่ว่าศุภาลัยอาจจะมี valuation ที่อาจจะ ตึงนิดๆนะครับ upside อาจจะเหลือไม่ได้เยอะนะครับประมาณแบบต่ำกว่า 5% นะครับ แต่ว่าเราเลือกเป็นตัว AP เพราะเรามองว่า upside จากราคาปิดเนี่ยอยู่บริเวณประมาณสัก 28%โดยประมาณจากที่เราออก paper นะครับ PE นะครับเกือบถูกที่สุดในกลุ่มด้วยนะครับ PE ปีนี้อยู่ 4.9 ปีหน้าอยู่ 4.3 นะครับกลุ่มเนี่ยปีนี้อยู่ 9 ปีหน้าอยู่ 7 เพราะฉะนั้น AP เป็น leader แล้วก็ไส้ในดูดีเกือบสุดแต่ valuation เกือบถูกสุดด้วยนะครับ AP เทรดอยู่ประมาณ 4.9 กับ 4.3 นะครับกลุ่มเทรดอยู่ 9.3 กับอยู่ 7 นะครับในขณะเดียวกันในฝั่งของตัวอสังหาผมมองว่าปีหน้าเนี่ยคนจะกลับมาเริ่มดูหุ้นอสังหาจริงๆคือตั้งแต่ปลายปีนี้นะเพราะว่าปีหน้าน่าจะเป็นปีแรกที่ earning growth กลับมาเป็นบวกหลังจากที่ติดลบมา 3 ปี อสังหาเนี่ยติดลบมา 2-3 ปี ปีหน้าน่าจะเป็นปีแรกที่กลับมาบวก โดยหุ้นที่เรา cover เราทำ earning growth ไว้ทั้งหมด 13.5% นะ 13.5% ปีไม่ว่าจะเป็นตัวไหนที่ขาดทุนมาเป็นกำไรหรือว่า low base มาเป็นกำไรแต่ไม่เป็นไรทั้งกลุ่มเนี่ยเราคาดการณ์ว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่โต เพราะฉะนั้นแน่นอนไตรมาส 4 คนก็จะถามหาแล้วว่าเฮ้ยไตรมาส 4 เนี่ยคนคงไม่ได้สนใจแล้วแหละว่าเดือน 11 เดือน 12 เป็นยังไงไตรมาส 4 จะเป็นช่วงเวลาของคนมองไปที่ปี 2026 แต่ของเราดักทางเลยก็คือก่อนไตรมาส 4 นะครับผมก็เลยเอาอสังหาขึ้นก่อนเลยในเดือนกันยายนก่อนไตรมาส 4 นะเพราะเดี๋ยวเทรนด์เรื่องนี้ผมก็เชื่อว่าคุณจะเห็นหลายๆค่ายพูดถึงก็คือปีหน้าจะเป็นปีแรกในรอบ 3 ปีที่อสังหากลับมาโต เราดักทางกันยายนก่อนเลยนะครับในขณะเดียวกันปันผลนะครับประมาณสัก 8% ด้วยนะครับสำหรับในฝั่งของตัว AP นะครับแล้วก็ถ้าเราเห็นในประเด็นถัดมานะครับในฝั่งของตัว เมื่อวานนี้พี่โจ้ได้มีการพูดถึงในฝั่งของตัวอสังหาอย่างตัว ศุภาลัยนะครับก็แต่ต้องบอกก่อนว่าศุภาลัยในฝั่งของตัวศุภาลัย อีลิทเนี่ยนะครับอาจจะเป็นปัจจัยเฉพาะตัวนะครับที่มันอยู่ตรงสุขุมวิท39ที่มันเป็นซอยเชื่อมระหว่างเพชรบุรีเข้าไปที่สุขุมวิทนะครับเปิดตัวเนี่ยใช้คำว่า เปิดตัวดูดีเลยนะครับเปิดตัวดูดีนะครับตัวยอดของเขาเนี่ยก็เริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดูดีเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้คือภาพรวมก่อนนะแต่ว่าถ้าเราลงมาดูนะครับ นะครับถ้าเราเห็นคร่าวๆเนี่ยโอ้โหเขาใช้คำว่าศุภาลัยอีลีทสุขุมวิท39 sold out at launch นะครับนี่คือเป็นโปรเจกต์ที่นับตั้งแต่ในช่วงแผ่นดินไหวมาเนี่ยไม่เคยเห็นเหตุการณ์คึกคักขนาดนี้นะนี่คือศุภาลัยนะของ39นะครับในขณะเดียวกัน AP นะครับก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับ AP ไม่ได้น้อยหน้านะครับที่ อุดมสุขนะครับ ที่อุดมสุขนะครับเมื่อวานนี้พี่โจได้มีการแจ้งมาในฝั่งของกลุ่มของ Marketing เรานะครับของ KSEC นะครับก็ ยอดขายคอนโดมิเนียมใหม่ Life อุดมสุขสเตชันขายได้ 57% ในวันเปิดตัว นะครับโดย AP มีการรายงานยอดโครงการคอนโดมิเนียมโครงการที่ 2 ของปีนี้ได้แก่ Life อุดมสุขสเตชันมูลค่า 4.6 พันล้านบาทจำนวน 1,000 ยูนิตสูง 38 ชั้นนะครับที่ 57% หลังจากการเปิดตัวโครงการไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ 31 สิงหาคมมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ตารางเมตรละประมาณ 130,000 นะครับเริ่มต้นประมาณ 3.99 ล้านบาทต่อยูนิตโดยในยอดขาย 57% ดังกล่าวเป็นลูกค้าคนไทยและต่างชาติต่างชาติก็คือตัวไต้หวันพม่าและก็จีนสัดส่วนใกล้เคียงกันโดยโครงการนี้มีกำหนดโอนกรรมสิทธิ์ในปี 71 นะครับแล้วก็เป็นจุดขายสำคัญนะครับเป็นทำเลที่ดีการแข่งขันไม่มากโดยล้อมไปด้วยชุมชนนะครับแล้วก็เป็นยอดที่เราเชื่อว่าค่อนข้างดีโดยเราประเมินยอดขายดังกล่าวนะครับเป็นบวกต่อ AP เนื่องจากการเพิ่มยอดขายและ backlog นะครับให้ในมูลค่าถึง 2.6 พันล้านบาทจากครึ่งปีแรกที่ทำยอดขายได้เพียงประมาณ 20,000 ล้านนะครับ backlog สิ้นไตรมาส 2 อยู่ที่ 3.4 หมื่นล้านนะครับแล้วถ้าเราไปดูจากในรายละเอียดเพิ่มเติมเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าเรามาดู pre-sale กันง่ายๆแบบนี้นี่นะครับทั้งไตรมาส 2 อยู่ 8,100 เดือนกรกฎาคมเดือนเดียว 4,300 เห็นไหมครับมันลงมาตลอดทางเลยเนี่ยนะครับเนี่ยมันลงมาตลอดทาง ไตรมาส 2 ทั้งไตรมาสอยู่ 8,200 กรกฎาคมเดือนเดียวมันปาไปแล้วครึ่งหนึ่งของไตรมาสนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านับในแง่year on year นะ pre-sale ในเดือนกรกฎาคมบวก 26% นะบวก 26% ในขณะเดียวกันเรามาดู GPM กันบ้างว่าโอ้โหทุกคนพอทราบเนาะว่าไตรมาส 2หลายตั้งแต่โดนแผ่นดินไหวเนี่ยทั้งไตรมาสหลายๆคนก็โดนต่อราคาโดนเลื่อนโอนไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าโอ้โห margin มันกำลังจะ mark out จุด bottom นะ แล้วเวลาจะซื้อหุ้นกลุ่มอสังหาเนี่ยคุณควรจะซื้อตอนที่มันแบบ mark bottom mark margin bottom แบบเนี้ยนะครับ low rise ลงมาเหลือ 29.6 คอนโดลงมาเหลือ 23อ่ะคุณไม่เคยเห็นคอนโด margin เหลือ 23% สำหรับพี่ใหญ่อย่าง AP อ่ะ แต่มันกำลังจะมีการเริ่มฟื้น นะผมมองว่ามันจะมีการกำลังจะเริ่มฟื้นนะครับที่สำคัญเลยคือ Set Property นะครับ underperform Set มากกว่า 7% นะครับแล้วก็ผมคิดว่า valuation relating นะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็น PEP books เนี่ย book อยู่ 0.49 PE อยู่ 4.7 นะครับเราก็เลยมองว่าเฮ้ยเป็นอีก proxy หนึ่ง นะครับ ตัวถัดมาครับก็คือในฝั่งอันนี้คือตัว AP นะครับตัดมาครับก็คือ CRC CRC ผมขอข้ามไปเร็วๆนิดนึงแล้วกันเพราะว่าพี่ทิพย์เนี่ยได้มีการอธิบายไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่าหลักๆที่เรามอง CRC เลยเนี่ยคือ1เรามองว่าการฟื้นตัวของตัว durable good เนี่ยฟื้นแล้ว semi หรือว่า semi durable good เริ่มฟื้นนะแต่ว่าสินค้าพวก อื่นๆเนี่ยยังไม่ฟื้น นะครับมันไปฟื้นฝั่ง durable ก่อน นะครับแล้วก็ valuation ลบ 1.75 standard deviation นะที่สำคัญเลยคือดอกเบี้ยที่บอกไปคือนับในแง่ของ 2Q24 ชนกับ 2Q25 นะครับดอกเบี้ยเขาเนี่ยนะครับ interest เนี่ยลงมา 1% นะทุกคน เยอะมากนะทุกคนคนถามผมว่าเยอะขนาดไหนนะครับ เอาง่ายๆอย่างเรารู้กันอยู่แล้วว่าCRC มีประมาณ 80% นี่สมมุติเราคิดจาก 90,000 ล้านนะครับหายไปประมาณ 1% เนี่ยมันคือ900 ล้าน นะครับหนี้ของเขาแล้วถ้าสมมติจ่ายอันนี้คือปีนะผมบอกก่อนคือรายปีนะครับมันก็คิดง่ายๆคือ 1% ก็คือจาก 90,000 ล้านเนี่ยก็คือ900 ล้าน นะครับซึ่งถ้าอันนี้คือ full year ที่มันลงมาตลอดทางแล้วดอกเบี้ยมันลงมา1นะครับซึ่งถามว่ามัน ใช้คำว่ามันเยอะ มากน้อยแค่ไหนนะครับก็เราลองมาเทียบให้ดูนะครับกำไรปีหนึ่งเนี่ยของ CRC เนี่ยนะครับมันอยู่บริเวณประมาณ 10,000 ล้าน นะครับถ้าเรานับ full years นะครับลงไปประมาณ900ล้านหรือว่า 1,000 ล้านเนี่ย 1,000 ล้านจาก 10,000 ล้านเนี่ยมันคือ 10% นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณหาร4เป็น25 pip ก็คือ 2% กว่า เห็นไหมครับมันเยอะนะ มันเยอะนะทุกคน นะครับความหมายคือเนี่ยอัตราดอกเบี้ย 2Q24 ชน 2Q25 จาก 3.4% ลงมาเหลือ 2.5 คือมันเกือบ 1% นะ แล้วดอกเบี้ย 90,000 ล้าน 1% คือ900 ล้าน 900 ล้านกำไรปีนึงมันคือ 9,000 ล้านถึง 10,000 ล้านมันคือ 10% หาร 4 ออกมามันคือ 2% กว่าๆนะครับนี่คือต่อ 25 pip นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว Same Store Sale เนี่ยผมว่ามันติดลบลดลงแล้วนะครับในไทยในเวียดนามก็เลยมองว่า CRC เป็น proxy ของตัวค้าปลีกนะครับถัดมาเลยคือตัวช.การช่างนะครับผมคิดว่าไตรมาส 3เนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีของช.การช่าง นะครับไม่ว่าจะเป็น earnings ของ BEM ที่เปิดเทอม นะครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าลุ้นระดับ record high ได้หรือเปล่า นะครับแล้วก็ CKP ที่ earnings จะฟื้นอย่างมีนัยยะนะครับจากพายุวิภาจากน้ำหลายๆพายุที่ไหลเข้ามาเนี่ย นะครับแล้วก็ ประเมินว่าช.การช่างนะครับปัจจุบันตอนนี้ backlog ประมาณเกือบๆ200,000 ล้าน ยิงยาวได้ประมาณ 3-4 ปี นะครับแล้วก็ budget อย่างที่ผมบอกไปคือพรบงบประมาณเนี่ยมันผ่าน ซึ่งปีนี้มันจะไม่เหมือนปีก่อน ปีก่อนเนี่ยงบประมาณส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ300,000กว่าล้านจาก 500,000กว่าล้านที่ตั้งเป้าไว้เนี่ยถูกเอาไปใส่ในเงิน 10,000 digital wallet แต่ปีนี้ทุกอย่างมันจะไม่มี digital wallet แล้วมันจะวกกลับเข้ามาในฝั่งของตัวพวก infra พวกก่อสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วกำลังจะกลับมาเริ่มเห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า proxy ของก่อสร้างนะครับส่วนบางคนจะบอกว่าเอ้ยมันเล่น STECON ไหมถ้ามันมีการปรับขั้วเปลี่ยนขั้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณลองไปเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย หลายหลายโปรเจกต์นะครับแล้วก็บางโปรเจกต์1โปรเจกต์แล้วก็มีหลายสัญญาเนี่ยช.การช่างเขาจับมือกับ STECON ทำนะลองไป search ดูนะลองไป search ดูในหลายๆโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ มีความเสี่ยงของตัว backlog ต่อเรื่องของการประมูลจำกัดด้วยนะครับผมก็เลยมองว่าภาพรวมนะครับก็มองเป็นตัวในฝั่งตัวช.การช่าง upside มีพอสมควรด้วย PE อยู่ 16 เท่านะครับ Price per book อยู่ต่ำ1นะครับก็มองว่าน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น proxy ในฝั่งของตัว domestic play นะครับแล้วก็อันนี้นะครับbudget improvement งบประมาณต่างๆนะเนี่ยนี่อธิบายให้เห็นภาพนะครับว่า งบประมาณไม่น่าที่จะ delay นะครับแล้วก็เม็ดเงินที่ปี 24/25 เอาไปลงในฝั่งของตัว Digital Wallet เยอะทำให้ Gulf Investment มันดูไม่ได้เยอะปีนี้ก็จะเริ่มกลับมานะครับอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ต่างๆที่ได้มีการอัปเดตและพูดคุยกันไปนะครับส่วนสุดท้ายเป็น proxy play นะครับก็คือเทรนด์ดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆเรา call มากันเยอะเรา call SAWAD กันมาเรา call ตัวอุศักดิ์สยามกันมาแต่รอบนี้ดอกเบี้ยลงเนี่ยเป็นเทรนด์ที่ชัดแต่เรา call ไปที่ real sector เลยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่ฝากไว้ก็คือตัว BA REIT นะครับผมคิดว่า ถ้ามันมีการมองในฝั่งของตัวกลุ่ม REIT แต่ละตัวเนี่ยผมว่า BA REIT เนี่ยเป็นตัวที่ปันผลนะครับปัจจุบันตอนนี้อยู่ประมาณ 8% นะครับปันผลนะครับของตัว BA REIT เนี่ยนะครับ อยู่ประมาณ 8% นะครับแล้วผมมองว่าBA REIT 8.1 8.2% นะครับแต่ที่สำคัญเลยคือ IRR อยู่ประมาณ 8% ด้วยนะแต่ว่าจริงๆแล้วคนจะบอกว่าเฮ้ย IRR กับปันผลของตัว REIT ส่วนใหญ่มันก็ประมาณนี้นี่แต่มันมีความเสี่ยงจำกัดกว่าตัวอื่นๆเพราะมันมีเรื่องของการ รับรายได้นะครับเป็นเหมือนกับ ตัวปันผลที่อยู่ประมาณ 0.8 ต่อ unit ในฝั่งตัว DPU และความเสี่ยงต่ำนะครับเพราะว่ามีตัว BA นะครับในแง่ของการ fix Airport Rental Income นะครับแล้วก็ Contractual Management Fee กับ BA นะครับ 97.5 ล้านต่อเดือนนะครับไม่เหมือนกับพวก retail กับ hotel อื่นๆนะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นการแบบมีความมั่นคงของกระแสรายได้เมื่อเทียบกับตัวบริษัทแม่บริษัทลูกของเขา นะครับแล้วก็เป็น proxy ที่สำคัญเลยครับตัวนี้นะครับมี REIT นะครับ sector เนี่ยมี negative correlation -0.5 กับ 10 Gov bond ก็ความหมายก็คือ Gov sideways down ไอ้พวกกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวแบบ sideways up นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความชัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับที่ฝากไว้นะครับ property มีด้วย Set Finance มีด้วยเห็นไหมครับแต่เห็นไหมครับว่า property REIT ไม่ต่างกันเลยเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมเนี่ยครับ สมมติเรามองเราไม่ต้องมองเรามองแบบ rate นะครับbase case -25 pip -50 pip นะสถิติส่วนใหญ่มันเป็นบวกนะครับคือ property เนี่ยเราก็ call เหมือนกันนะครับลบ 0.23 finance สวัสด์เราก็ call นะแต่อันนี้เอาเป็น property เอาเป็นตัว REIT เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนในเดือนกันยายนนะครับเราจะมองไปใน3ธีม domestic ที่มัน laggard ดอกเบี้ยลงแล้วก็เราประเมินว่าถ้าได้สถานการณ์การเมืองจบเร็ว domestic play น่าจะเห็น sentiment ในการ boost กลับมา KKP 63 บาท AP 9บาท40 CRC 23บาท70ช.การช่าง21บาท50 BA Lead 11บาท60เป็นหุ้นแนะนำ5ตัวของบริษัทของทีมกสิกรแล้วก็ทีมกลยุทธ์ของเราในวันนี้นะครับ